วันนี้ทุกท่านจะได้มา ศึกษาพุทธธรรมคำสั่งสอนพระผู้มีพระภาคเจ้า เนื่องด้วย สุสูสังลปเตปัญญังการตั้งใจฟังด้วยดีย่อมมีปัญญา ปัญญายะปริสุทธิติบุคคลจะบริสุทธิ์ได้เพราะปัญญา พระพุทธองค์ได้ทรงตรัสถึงการที่บุคคลได้ เข้าสมาธิ แล้วสามารถสิ้นอาสวะกิเลสได้ ในพระสุตตันตปิฎกคัมภีร์ที่ 4 อังคุตตรนิกาย นวกะนิบาตเล่มที่ 2 นะ พระพุทธองค์ได้ทรงแสดงให้พระภิกษุทั้งหลายได้ฟังว่า ภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวว่าความสิ้นอาสวะย่อมมีเพราะอาศัยปฐมฌานบ้าง อาศัยทุติยฌานบ้างอาศัยตติยฌานบ้าง อาศัยจตุตฌานบ้าง อาศัยอากาสานัญจายตนะบ้าง อาศัยวิญญาณัญจายตนะบ้างอาศัยอากินจัญญายตนะบ้าง อาศัยเนวสัญญานาสัญญายตนะบ้าง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวว่าความสิ้นอาสวะย่อมมีเพราะอาศัยปฐมฌานบ้างนั้นคืออย่างไร คือภิกษุย่อมเข้าปฐมฌานคือเข้าฌานที่หนึ่ง แล้วเล็งเห็นรูป เห็นเวทนาเห็นสัญญาสังขารวิญญาณ ในฌานที่หนึ่งนั้นว่าเป็นของไม่เที่ยง เป็นทุกข์เป็นโรคเป็นหัวฝี เป็นลูกศร เป็นรากเหง้าของความทุกข์เป็นของเบียดเบียนเป็นของแปรปรวนเป็นของแตกสลาย เป็นของว่างเปล่า ไม่เป็นตัวตนของใคร ภิกษุนั้นก็ตั้งจิตไว้ด้วยธรรมเหล่านั้น ครั้นตั้งจิตไว้ด้วยธรรมเหล่านั้นแล้วก็นำจิตเข้าไปในธาตุอันไม่รู้จักตายว่า อันนี้เป็นของสงบ อันนี้เป็นของประณีต ของสงบของประณีตนี้คือความระงับสังขารทั้งปวง ความละอุปธิทั้งปวงความสิ้นตัณหาความคลายตัณหาความดับตัณหาความไม่มีตัณหาเกาะเกี่ยว ภิกษุนั้นตั้งอยู่ในปฐมฌานแล้ว ก็ถึงซึ่งความสิ้นอาสวะทั้งหลาย เรียกว่าสิ้นอาสวะเพราะการเข้าฌานที่หนึ่ง แต่ถ้าไม่ถึง ความเป็นพระอรหันต์หรือยังไม่สิ้นอาสวะ ก็ทำให้สิ้นสังโยชน์เบื้องต่ำ5ประการ ด้วยความยินดีในธรรมะนั้นด้วยความเพลิดเพลินในธรรมะนั้น แล้วขึ้นไปเกิดในพรหมโลก ปรินิพพานในพรหมโลกนั้น ไม่กลับมาจากพรหมโลกนี้ เหมือนนายขมังธนูหรือศิษย์ของนายขมังธนู ทำรูปบุรุษด้วยหญ้า หรือก้อนดิน หรือ ตั้งกองดินไว้แล้วก็ยิงลูกธนูไป ต่อมาภายหลังนายขมังธนูนั้น ก็ยิงลูกธนูไปได้ไกลและแม่นยำ ทำลายกองทัพใหญ่ได้ฉะนั้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ข้อที่เรากล่าวว่าความสิ้นอาสวะ ย่อมมีเพราะอาศัยปฐมฌานบ้าง ทุติยฌานบ้างตติยฌานบ้าง จตุตฌานบ้างอากาสานัญจายตนะบ้าง วิญญาณัญจายตนะบ้าง อากินจัญญายตนะบ้าง นั้นก็หมายความว่าก็หมายความอย่างเดียวกัน ที่ได้กล่าวมาแล้ว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สัญญาสมาบัติมีอยู่เท่าใด สัญญาปฏิเวธก็มีอยู่เท่านั้น อายตนะสองคือเนวสัญญา อายตนะสองคือเนวสัญญานาสัญญายตนะสมาบัติและสัญญาเวทยิตนิโรธ ย่อมมีขึ้นเพราะอาศัยสิ่งเหล่าใด สิ่งเหล่านั้นเรากล่าวว่าเป็นสิ่งที่ภิกษุผู้ฉลาดในการเข้าสมาบัติฉลาดในการออกจากสมาบัติจะต้องเห็นได้ดี นั้นท่านทั้งหลายนั้นพระพุทธองค์ได้ทรงตรัสรับรองเรื่อง สมาธินี้เป็นเหตุให้สิ้นอาสวะบรรลุอรหัตผลได้ ถ้าไม่บรรลุอรหันต์ก็จะเป็นพระอนาคามีคือสิ้นสังโยชน์5ประการเบื้องต้น นิพพานในพรหมโลกไม่กลับมาสู่โลกมนุษย์นี้ไม่กลับมาสู่ภูมิอยู่ในกามภพนี้อีก นั้นการ กล่าวสารธรรมเรื่องสิ้นอาสวะเพราะการเข้าสมาบัติหรือเข้าสมาธิคือปฐมฌานถึงเนวสัญญานันสัญญายตนะฌาน หรือสัญญาเวทยิตนิโรธ ก็เรื่องนี้ก็ยุติเอาไว้เท่านี้ อนุโมทนาผู้รับฟังและรับชมในการศึกษาธรรมอนุโมทนาทุกท่าน